สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ออแพร์ซีรีส์ EP 4 นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเหตุผลว่าทำไม ออแพร์ถึง rematch สำหรับเรา เราเคยเป็น ออแพร์ที่เบลเยียมเนาะ ตอนนี้เป็น ออแพร์อยู่ที่นอร์เวย์นะคะ ตอนอยู่เบลเยียมเรา rematch ไป1รอบ แล้วจะบอกว่าเหตุผลคืออะไร แล้วก็ขั้นตอนการ rematch มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเหตุผลหลักๆเลยที่เรา rematch ก็คือ1เลยคือตารางงานที่เอารัดเอาเปรียบเราค่ะ2คือเราไม่ได้เรียนภาษาเลยทั้งๆที่ออแพร์ต้องได้เรียนภาษา เขาต้องส่งเราเรียนภาษาเนาะ3ก็คือเรื่องของกินในบ้านค่ะ งกมาก4ก็คือคงเป็นการทำงานที่ยากเพราะเขา work from home เนาะ แล้วก็ อีกหลายอย่างจุกจิกไปหมดเลยค่ะ ซึ่งเราอยู่แล้วเราก็รู้สึกอึดอัดเนาะ อยู่ไปทั้งหมด8เดือนนะคะ ทั้งๆที่สัญญาอีก4เดือนจะจบแล้วเชียว แต่เราก็ตัดสินใจย้ายบ้าน คือไม่รู้ทนได้ไงตั้ง8เดือนเหมือนกัน คือทนเก่งมาก นักทน จะบอกว่าไม่ต้องทนนะทุกคน คือเราควรได้รับอะไรที่มันดีกว่านี้ อ่ะ จะมาเล่าเรื่องตารางงานเนาะของออแพร์เบลเยียมนะคะ เราทำ20 ชั่วโมงต่อ1สัปดาห์ แต่ทีเนี้ย มาเดือนแรกก็โอเคนะ host มีตารางงานให้ชัดเจนเลย แต่พอเข้าเดือนที่2ปุ๊บ เราตกลงกันว่า ตอนเซ็นสัญญาเนาะ ดูแลเด็ก2คน host มีลูก3คนเนาะ แต่อีกคนนึงวัยรุ่นแล้วไม่ต้องดูแล2คน2ขวบกับ7ขวบค่ะ แต่พอผ่านเดือนแรกไป เดือนที่2มาปุ๊บ อยู่ๆ host ก็ไปอุปถัมภ์ baby มาเลี้ยงอีก1คน นั่นหมายความว่าเราต้องดูเด็กทั้งหมด3คนอะ baby 1เดือนอะแบบแวะแวะเลยอะคือโอ้โห แล้วบางคืนอะ host ก็ให้ baby อะมานอนกับเรา แล้ว baby ต้องตื่นมากินนมทุกๆ4ชั่วโมงนึกออกไหมคะ ซึ่งแน่นอนชั่วโมงงานมันเกินยับยับอยู่แล้วอะแต่เขาแบบใช้คำว่า วานช่วยหน่อย แค่เดือนเดียว ไอเราก็แบบใจอ่อนอะเนาะ มาเดือนแรกเขาก็ดีกับเราเหลือเกิน มาเดือนแรกนะ เขาพาเราไปร้านเอเชีย เขา ก็ไม่ได้ดูแลอะไรเรานี่นะ ก็พาไปเปิดแบงค์ไปทำบัตร มันก็เป็นหน้าที่ของ host อยู่แล้วเนาะ นั่นแหละ เราก็คิดว่าเขาก็คนดีคนนึง เราก็ช่วยไปก็ได้มั้ง เขารับเด็กมาอุปถัมภ์ด้วย เขาคงแบบใจดีอะ แต่หน้าที่เป็นของใคร <laughs> ออแพรค่ะ นั่นแหละ เราก็แบบ โอเค เดือนนึงก็เดือนนึง แต่อยู่ไปอยู่มา เอ้า เข้าเดือนที่2 เดือนที่3 เดือนที่4 เบบียังอยู่กับเราจนมันจะโตแล้วอ่ะ เราก็แบบเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ คือมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะ น้องร้องตลอดเวลา แล้วน้องติดคนมาก ต้องอุ้มตลอด แล้วกินตลอด คือโห ร้องสนั่น แล้วห้องนอนเราติดกับห้องน้องเนาะ ซึ่งเราก็ไม่ได้นอนไปด้วยอ่ะ แล้วบางคืนวันไหน host ไปทำงาน เราก็ ต้องเอาน้องมานอนด้วย เสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้หยุด เพราะว่า host ทำงานเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย คือ หลายอย่างค่ะ นั่นแหละ บางที host ก็แบบว่าวานช่วยหน่อยไปซื้อของแป๊บนึงข้างนอก แล้วก็โอเค เดี๋ยวดูให้ 2ชั่วโมง หายไป เราเคยคุยกับ host แล้วนะ เพราะว่า ชั่วโมงงานมันเกินเยอะมากอะ host ก็อ้างว่าแบบ เอ้าฉันก็ให้ extra เธอไปแล้วนี่ มีค่ะเดือนแรกที่เขาแบบอยู่ๆก็จ่ายเกินมาให้เรา50 ยูโรมั้ง เหมือนแบบ จ่ายให้เพราะว่าแบบชอบที่ทำความสะอาดให้นู่นนี่นั่น ดูแลดีแต่หลังจากนั้นคือชั่วโมงเกินยับยับไม่เห็นได้ extra อะไรทั้งนั้นแล้วนะคือจ่ายเดือนเดียวก็คือทวงบุญคุณไปยาวๆเลย แบบ อีหยังวะมาก อะ เรื่องชั่วโมงงานที่โดนเอาเปรียบแหละไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ไม่ได้หรอกมันก็ประเด็นใหญ่อยู่ ส่วน ประเด็นถัดมาเลยก็คือ เรื่อง ไม่พาไปเรียนภาษาเนาะ แล้วก็บ้านนี้เขา ไม่ออกค่ารถบัสให้นะคะคืออันนี้มันก็แฟร์อยู่ว่าแบบรถบัสเราใช้เอง เราออกไปนู่นนี่นั่นเองแต่มันก็แบบ host ไม่ support อะไรเลยคือ นั่นแหละ ส่วนประเด็นถัดมาก็คือเรื่องของกินค่ะ คือจะบอกว่าเขางกของกินมากหวงของกินมากคือแรกๆอ่ะเขาบอกแล้วว่าเธอ list ใส่กระดาษมานะ เล่าก่อน host บ้านนี้จะทำอาหารทุกเย็นเนาะเราไม่ต้องทำหรือถ้าวันไหนเราอยากทำเราบอก host ได้แล้วเราก็ list สิ่งที่ต้องการไปเดี๋ยวเขาซื้อมาให้เนาะแรกๆก็ list ไปเขาก็ซื้อมาให้หลังๆก็คือ <laughs> ไม่ได้นะตามที่ list อะคือ เอียงว้ามาก <laughs> เราก็แบบอ่ะงั้นก็กินเท่าที่มีละกันอะไรเงี้ยบางวัน ก็ขนมปังไม่ก็ไข่หรือบางวันเอาไข่มาทำ host ก็จะมาแซะแล้วว่าแบบ เธอรู้ไหมว่ากินไข่มากมันไม่ดีนู่นนี่นะคือแบบมันไม่มีอะไรให้กินแล้วในบ้านนึกออกไหมคะบางวันไข่ยังไม่มีเลยขนมปังก็ไม่มีคือมีแต่ซีเรียลน้องอะกับไอ้นูเทลล่า จะบ้า <laughs> คือมันก็ไม่ไหวหรือเปล่า นั่นแหละ คือแค่ต้องการไข่ต้องการอาหารคาวเขาก็มาแซะเราแล้วอะ ส่วนเรื่องอาหารเอเชียตัดทิ้งไปได้เลยค่ะพาไป1ครั้งถ้วน หลังจากนั้นก็คือ ไม่ได้ไปร้านเอเชียอีกเลย แล้วก็ list อะไรไปก็คือไม่ได้อีกเลย แล้วเราก็เลยตัดสินใจไปคุยกับ host ว่าถ้าฉัน list ไปแล้วมันไม่ได้งั้นฉันขอไปซื้อเองแล้วเอาบิลมาเบิกเธอได้ไหม host ก็บอกว่าได้สิเอาบิลมาเบิกได้เลยวันนั้นเราเลยตัดสินใจ อยากจะทำอาหารให้คนที่บ้านกินบ้างอะไรอย่างนี้ ก็เลยไปซื้อของเองจะทำผัดไทย ซื้อมาปุ๊บแล้วก็มาเบิก62 ยูโรมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ สรุป host ทำอะไรรู้ปะ พิมพ์ด่าค่ะ เป็น paragraph เลยอะคือแบบ เธอไม่รู้หรอว่าค่าครองชีพที่นี่มันแพงขนาดไหนเธอไม่รู้หรอว่าเงินมันหายากขนาดไหนเธอกินมื้อนึงขนาดนี้เลยเหรอคือ ไม่ทันให้เราได้ defend อะไรเลยอะคือด่าใส่มาก่อนอย่างเดียวเลยมาเป็นชุดเลยนั่นเลยเป็นจุดที่แบบไม่ไหวแล้วอะคือรู้เลยว่าทัศนคติคนนี้คือแย่ค่ะแย่มากอะเราก็เลยตัดสินใจว่าไม่ทนแล้วค่ะ8 เดือน ที่ทนมาพอ หาบ้านใหม่เลยสัมภาษณ์หาบ้านใหม่ ซึ่งขั้นตอนนะคะก็คือเราต้องไปแจ้งกับ host เราก่อนว่าเราจะ rematch นะ เขาก็จะติดต่อเอเจนซี่ของเขาเนาะที่เบลเยียม ให้มาเซ็นยกเลิกสัญญา au pair ของเรากับเขา เซ็นเสร็จปุ๊บ เรามีเวลา2อาทิตย์ในการหา host บ้านใหม่ค่ะ แล้วพอได้ host บ้านใหม่เราก็ย้ายออกแค่นั้นจบ จะให้ host บ้านใหม่มารับเราก็ได้นะ หรือเราจะ ไปเองก็ได้ ตอนนั้นเราแบบ ไม่ไหวแล้วฉันไปเองเลย <laughs> เก็บของออก วันนั้นเลยคือแบบวันถัดมาเลยหลังจากที่ host ไล่ paragraph มาเนาะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ถูกแหละ ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนอย่างที่เราบอกไป แต่เราคือ <sighs> แล้วก็พอไปถึงบ้านใหม่ใช่ไหมคะ เอกสารเราต้องขอ work permit ใหม่ด้วยเนาะ เพราะว่านายจ้างเราเปลี่ยน เราก็ยื่นเอกสารชุดเดิมนั่นแหละ ส่งไปแค่เปลี่ยนชื่อนายจ้าง เปลี่ยนสัญญาอะไรอย่างงี้ ไม่ยากหรอกทุกคน <sighs> จบแล้ว ส่วนที่เหลือเหตุผลปัจจัยอื่นๆ มันก็คงเป็นเรื่องจุกจิกอะแบบ เช่น host work from home ทำให้เราทำงานยาก คือเขาไม่มีห้องทำงานส่วนตัวนึกออกไหมคะ เขานั่งอยู่กลางบ้านเลยทุกคน แล้วบ้านมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะแล้วเด็ก เล็ก2ขวบอะบางวันก็ไม่ไปโรงเรียน แล้วที่บ้านก็มีหมาเด็กด้วย โอ้โห เห่า อีกฝั่งหนึ่งเห่า อีกฝั่งหนึ่งร้องไห้ บางทีก็กัดกันฉ่ำ ไอเราก็ไปห้ามโดนกัดแทน คือ มันใช่เรื่องไหมอะทุกคน นั่นแหละ แล้ว host ก็มีประชุม แล้วเด็ก หมาร้องเห่าตีกันตีกัน แล้ว host ก็บอกว่า เธอช่วยเงียบสองคนนี้สองตัวนี่ หน่อยแล้ว มันทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ อ้อแล้วตอนแรกนะ อันนี้ก็พีคเหมือนกัน คือตอนแรกอะเราไม่รู้ด้วยว่า host มีหมา host เพิ่งไปซื้อหมาตอนที่เราไปถึง คือแบบ เอียงวะสุดๆอะคือ เราไปถึงปุ๊บมีหมาเด็ก แล้วก็มี baby ทารกเด็กอีกหนึ่งคนมาเพิ่มคือแบบ อะไรกันน่ะโอ้ ยังไม่จบ อยู่ๆไปอยู่มาใช่ไหมคะ host มีแฟนใหม่ เล่าไปหรือยังนะว่า host เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ลูก3คน3คนนี้เกิดจากพ่อคนละคนหมดเลย <laughs> พีคปะ แล้วมีแฟนใหม่ตอนที่เราไปอีก แต่แฟนใหม่เป็นผู้หญิงแล้วนะเขาคงเข็ดกับผู้ชาย แล้วแฟนใหม่ของ host ย้ายเข้ามาอยู่ด้วย คือ what เกิดหลายอย่างหลายเหตุการณ์มากค่ะใน8เดือนนี้ คือ มีหมาเด็ก มีเด็กทารก แล้วก็มีแฟน host อีกคนนึง นั่นหมายความว่าในบ้านนะคะ มีทั้งหมด8ชีวิต อยู่ในนั้น แล้วสภาพบ้านนะ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องเดียว จินตนาการ ใช้กันยังไง คือบางวันเราก็แบบโหแล้ว host มีอ่างอาบน้ำใช่ป่ะ แล้วเขาแช่ตัวอยู่ในนั้นอะเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะเราก็แบบไม่อาบก็ได้วะ โอ้โห แล้วบางทีเราอาบน้ำใช่ป่ะ host ก็มาบอกว่าหลังเธออาบน้ำเสร็จอะเธอล้างห้องน้ำด้วยนะทุกครั้ง โอเค ไม่อาบก็ได้ ใครจะมานั่งล้างห้องน้ำทุกครั้งหลังอาบน้ำคือ เกินไปปะ แล้วแบบ นั่นแหละ ส่วนมากก็จะเป็นแบบ จุกจิกแล้วแต่ว่าอะไรที่มันจุกจิกอะเราก็รับได้นะ อย่างเช่นแบบไม่ให้พาเพื่อนมาบ้านหรือว่า น้องวิ่งเข้าออกห้องเราเป็นว่าเล่นอะไรเงี้ยแบบไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยอะอันนี้เราก็พอทนได้นะแต่เรื่องการเอาเปรียบเรื่องงาน ตารางงานเราอะเราไม่โอเค แล้วก็เรื่องของกินเราว่ามันก็เรื่องใหญ่อยู่นะ คือ มันควรที่จะ ได้มีอาหารที่ โอเค ในการกินไม่ใช่แบบซีเรียลหรือ ช็อกโกแลตทาขนมปังอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่รู้ดิใครทนได้ก็ไม่แนะนำให้ทนน่ะคือมันแย่ต่อสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจเราเนาะ แล้วก็ location บ้านก็สำคัญนะใครเลือก host อะ อยากแนะนำว่า โอ้ <laughs> location บ้านสำคัญมาก คือ ด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์เนาะบ้านแรกที่เราไปอะ อยู่เมืองอาชอตไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักปะ อยู่ใกล้ลูเวนแต่ว่าแทบไม่ได้ไปลูเวนเลย เพราะว่าต้องเสียค่ารถเอง <laughs> นั่นแหละพอมันอยู่ไกลจากตัวเมืองหลัก ตัวเมืองหลวงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ ไม่ค่อยมีเพื่อนมีเพื่อนน้อยมากคือเรามีเพื่อนหนึ่งคนด้วยแล้วเพื่อนเราอ่ะก็อยู่ห่างจากเราไปอีก40 นาทีมั้งหรือชั่วโมงขับรถเนี่ยแหละ ไกลมากคือเราแทบไม่ได้เจอใครเลย ไม่มีเพื่อนเลย จนเรา rematch ไปอยู่อันเวิร์บ โอ้โหถ้าใครรู้จักเบลเยียมน่าจะรู้จักเมืองอันเวิร์บเนาะเป็นเมืองที่แบบใหญ่รองลงมาจากบรัสเซล อันเวิร์บอาจจะใหญ่กว่า เพื่อนเพียบเลยค่ะเมืองนั้นคือโอ้โห เหมือนได้เกิดใหม่อ่ะ rematch ไปบ้านใหม่แล้วแบบ oh my god รู้งี้ rematch นานแล้วไม่รู้จะทนทำไมเกือบปีคือ อึดอัดมาก แล้วอยู่กับคน toxic อ่ะ นึกสภาพออกเนาะคืออยากจะแนะนำว่า au pair นะคะใครที่กำลังลังเลตัดสินใจว่าจะ rematch ไหมไม่ rematch ดี ลองพิจารณาให้ถี่ถ้วนเนาะ ถ้ามัน สุดแล้วจริงๆก็ไปเลยค่ะเชียร์ให้ไป ไม่รู้บางคนอาจจะกลัวว่ากลัวหนีเสือป่าจระเข้หรือเปล่าแต่เราคิดว่ามันก็ อยู่ที่เราเลือกเนาะเลือกให้ดีค่ะก่อนที่จะ rematch ไม่ใช่เลือกแล้วแบบเอ้ามาเจออะไรที่มันแบบแย่กว่าเดิมมันก็ กลายเป็นว่า เหมือนหนีเสือป่าจระเข้นั่นแหละไม่คุ้มที่จะเสี่ยงเนาะแต่เราว่าการ ผจญภัยครั้งนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะเราแบบ host ด่าเราวันนั้นวันรุ่งขึ้นเราเก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้านไม่เชิงหนีหรอกเราก็บอกเขาแหละว่าเราไปบ้านใหม่แล้วนะแล้วเราก็เซ็นใบจบสัญญาเขาตรงนั้นเลย host ก็แบบ เหวี่ยงพอตัว เราก็เชิดค่ะ ได้บ้านใหม่แล้วเราก็ไปเลย คือในเมื่อเขาทำกับเราขนาดนี้ เราก็จะไปอยู่ถวายหัวให้เขาทำไมเนาะเรามาหาประสบการณ์นะคะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ใช้ชีวิต แลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรม มาใช้ชีวิตต่างประเทศ ไม่ใช่มาเป็นขี้ข้ารับใช้ใครนะ เพราะฉะนั้นก็รักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะออแพร์ทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครมีปัญหาอะไรอยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่อง rematch ของออแพร์ก็ทักหลังไมค์มาได้นะ อาจจะช่วยได้บ้าง ช่วยไม่ได้บ้าง แต่ก็อยากจะช่วยให้เต็มที่ อยากให้ทุกคนมีประสบการณ์ออแพร์ที่ดีกลับไปนะคะ โชคดีนะคะทุกคน bye เจอกัน EP 5 Have a good day.